สวัสดีครับผมช่างณเดชน์หนึ่งประจำโรงงานปิ่นสยามหรือปิ่นสยาม Channel นะครับ ครับผมสำหรับโรงสีของเราจะเพิ่มการ safety ขึ้นคือมีเบรกเกอร์ตัดไฟเกบอกระดับไฟของรุ่นใหม่นะครับคือ มอเตอร์ก็ขนาดใหญ่ขึ้น หม้อลมก็ขนาดใหญ่ขึ้นจะมีใบตีแกบ เพิ่มอีกเป็นใบใบตัดครับ ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นจากปกติครับ ตัวนี้จะสีได้ทั้งจะบดได้ทั้งข้าวโพดทุกอย่างที่เป็นของแข็งแต่ไม่ใช่ของเปียกนะครับ ได้ทั้งพริกข้าวคั่วสำหรับบ้านเรา ครับสำหรับรุ่น C สี่ ของเราหนึ่ง ตัวคัดแยกข้าวของเราจะปรับได้ตามระดับข้าวนะครับของเราจะไม่ได้สั่นแรงถ้ามันแรงเกินเราปรับได้ครับตัวนี้สองตะแกรงคัดข้าวข้างหน้าจะเป็นระบบสามชั้นนะครับ สำหรับรุ่นใหม่ เดี๋ยวเรามาคอยดูการการทำงานของมันครับมาดูการวิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นล็อกข้าวนะครับ หมุนออกแล้วก็ดึงออกมา ดูความนิ่มของตะแกรงเรานะครับ ค่อยๆเปิดก่อนนะครับอันดับแรกอย่าเพิ่งเปิดแรง แล้วปรับข้าวครับ ดูว่าข้าวของเรามีกากหรือเปล่า ถ้ามีกากเราก็ยก ขึ้นอีกล็อกหนึ่ง แค่นี้เองครับง่ายสำหรับโรงสีเรา หมดแล้วครับ ดูครับ คัดได้ทั้งเศษน็อตที่มากับรถเกี่ยวข้าวหรือบางท่านอาจจะตากข้าวกลางข้างถนน ของเราก็คัดได้ครับเมล็ดไม่ใหญ่นะครับเมล็ดเล็กๆแค่ประมาณ สองจุดห้า มิลครับ ครับหลังจากเราสีข้าวเสร็จแล้วนะครับมาดูการวิธีบดข้าวของเรา เราจะเอาแกบที่เราสีเมื่อตะกี้ครับหรือเรามี เมล็ดข้าวลีบอย่างนี้ แล้วก็มาเทใส่ตรงนี้นะครับ คือเป็นเมล็ดข้าวลีบนะครับ โอเคเสีย ตัดก่อนก็ได้ สำหรับตรงนี้ผมอยากให้ใส่เป็นของเบานะครับตัวนี้จะให้บดข้าวโพดบดพริก หรือแม้กระทั่ง คั่วข้าวคั่วของเรา ตัวนี้บดของของอ่อนครับ มาดูวิธีการทำงานครับ ครับหลังจากเราที่บดแล้วมาดูผลลัพธ์นะครับ จะออกมาละเอียด ครับ การสีข้าวของเราได้จบลงแล้วนะครับ ประสบการณ์ของเรา สี่สิบ ปี น่าจะทำให้ท่านผู้ชมพึงพอใจได้ ตัวนี้ปรับข้าวได้สั่นเบาสั่นแรง ตะแกรงข้างหน้าคัดได้ถึงสามระดับ เข้าปลายเข้าท่อนเข้าเต็มครับ โอกาสข้างหน้า ทางปิ่นสยามของเราจะนำเสนอคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามหรือกดกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ